ค่ะ
ทางด้านของพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภานะครับรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่ทหารพรานปะทะกับชาวบ้านนะครับจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต4คน ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคงจะไม่พูดอะไรก่อนแต่ว่าจะให้กอรมนภาค 4รายงานขึ้นมานะครับเพราะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ยังไม่ได้รายงานขึ้นมา ก็แม่ทัพภาค 4นะครับท่านลงไปพูดคุยทำความเข้าใจกับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทหารผิดจริงก็ต้องดูแลเยียวยาให้เกิดความสบายใจขึ้น ซึ่งตนเองรู้สึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับและก็ยืนยันว่าทหารพยายามจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดโดยใช้ระเบียบการใช้กำลังให้ถูกต้องไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีก ในขณะที่ว่าที่ร้อยตรีเลิศเกียรติวงศ์โพพันธ์นะครับเป็นรองผู้ว่าปัตตานีบอกว่าผู้ว่าปัตตานีเนี่ยท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเลยนะครับเป็นคณะกรรมการกลาง โดยเรื่องนี้เนี่ยท่านบอกว่าต้องการจะสร้างความกระจ่างไม่ให้เกิดความคลางแคลงใจของประชาชนในพื้นที่แล้วจะต้องนำความจริงมาเปิดเผยให้เร็วที่สุดนะครับเนื่องจากว่ามีหลายประเด็นที่เป็นปัญหาถกเถียง ดังนั้นจังหวัดในฐานะที่เป็นหน่วยงานกลางเนี่ยจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบถามข้อมูลในเชิงลึกจากกลุ่มผู้บาดเจ็บและคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดออกปฏิบัติการด้วย เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาประมวลกันนะครับโดยการสอบสวนของฝ่ายปกครองนั้นจะเน้นข้อมูลที่มาจากผู้รอดชีวิตและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนชัวร์ๆซะก่อนนะครับยืนยันว่าจะผิดหรือถูกเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นจริงครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์กันจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดผลระยะยาวในเรื่องความรู้สึกของคนในพื้นที่ได้
ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนน้ำผึ้งหยดเดียว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องละเอียดที่สุดนะครับก็มีคณะกรรมการกลางในระดับจังหวัดขึ้นมาแล้ว
นะคะ ค่ะ